ใครชอบดีเซล ใครชอบโฉม minor change แบบนี้ และใครชอบสีดำวันนี้ผมจัดมาให้อีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้ก็เพิ่งแต่งเสร็จเมื่อสักครู่นะครับ กับเจ้า G30 520d M Sport แท้จากโรงงานพร้อมเป็นโฉม LCI ที่เขาเรียกว่า minor change นั่นเองนะครับ เรามีการใส่ตัวเขาเรียกว่าลิ้มหน้านะครับ เป็นแบบงานคาร์บอน Kevlar ทรง M Performance เข้าไปนะครับล้อแม็กเจ้าของเก่าเนี่ยคันนี้แอบใช้นะครับ เป็นของยี่ห้อนี้นะครับ ขอบ 20 เป็นล้อแท้นะ ล้อเป็นแบบ concave นะครับ คือก้านแอ่นๆลึกๆ แบบนี้นี่มีความสวยงามเป็นสไตล์พวกยุโรปเลยนะครับ นี่สองชิ้นนี้นะครับ เป็นงาน diffuser หลังนะครับ แบบงานคาร์บอน Kevlar ทรง M Performance เช่นกันนะครับเบาะเป็นตัวสีส้มคอนยักนะครับ ปรับไฟฟ้าพร้อม memory นะครับ เครื่องเสียงนะครับ ตัวท็อปดีเซลนะได้เครื่องเสียงเป็นตัว Harman ด้วยนะครับ Harman Kardon แบบนี้นะครับ ไฟ ambient light สวยๆแบบนี้นะครับ หรือจะเป็นตัวพวก trim นะครับ ที่เขาเรียกว่าแผงข้างตกแต่งเนี่ย เป็นงานคล้ายๆลายคาร์บอน Kevlar นะครับ และรุ่นที่เขา minor change เรียบร้อยแล้วนะเห็นจอปะ จอใหญ่อลังการมากขึ้นนะครับ แล้วก็รุ่นใหม่เนี่ย change แล้วจะได้จอนะครับ หรือว่าเรือนไมล์ที่มีความสวยงามมากขึ้นนะครับ เป็นจอสีแบบนี้นะครับ แล้วก็ดีไซน์เนี่ยมีความโดดเด่นสไตล์รถแข่งนะครับ กับเลขไมล์วิ่งอยู่ที่ 103,000 กิโลนะครับ ราคาผมขายเพียง 1,890,000 บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าผ่อนผมก็มีบริการไฟแนนซ์ให้ทุกที่ทั่วประเทศเหมือนเดิมนะครับ สุดท้ายซื้อต้นตาลต้องได้ รถแต่งเท่มีสไตล์กว่าใครๆ แน่นอน